สวัสดีค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าน้ำเนี่ยเป็นสะใภ้จีนวันๆทำอะไร วันนี้ก็ถ่ายให้ดู1วันนะคะ 11โมงก็จะออกไปเอาของที่ร้านนะคะ มาทำกับข้าวนะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะว่าเปิดร้านสะดวกซื้อเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นของที่เตรียมจะทำอาหารกลางวันนะคะ ตอนเช้าไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าพ่อแม่สามีเนี่ยเขาจะต้มเส้นกินเองตอนเช้านะคะ เราจะทำแค่มื้อกลางวัน ทำเป็นอาหารจีนนะคะ เพราะว่าพ่อแม่สามีไม่ค่อยทานอาหารไทยนะคะ ไอ้เส้นๆนี่คือไส้ไก่ น่าจะใช่ อันนี้ก็คือเมาช่ายนะคะ ก็จะออกชาๆเผ็ดๆ เรียกว่าเมาช่าย ภาษาจีนไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร แล้วก็นึ่งข้าวเย็นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 1อย่าง อร่อยสุดๆ แล้วก็จะมีอาหารอื่นๆนะคะ ผัดเนื้อกับเส้นวุ้นเส้น ผัดเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีผัดปลาหมึกเปรี้ยวหวาน สวัสดี